ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน
เชิญครับ
ค่ะ
โอเคครับ ก็ข้างหลังที่เรา
เขาต้องพูดไหมว่าเชิญนะ
<laughs> ก็ห้องข้างหลังนะครับ ที่เราออกมาเมื่อกี้เป็นห้องซ้อมนะฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เป็นห้องใหม่ที่สุดที่เนี่ยที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมา
อืม
แต่นี้ทีนี้อยากรู้อย่างเมื่อกี้
อ๋อ
ครับ
น้ำเนี่ยคือเป็นฮวงจุ้ยหรือเปล่าหรือเป็นมีมาอยู่แล้วมาแต่เดิม
เออเออ
คือไม่ได้คิดถึงเรื่องฮวงจุ้ยครับที่บ้านเราจริงๆไม่ค่อยเชื่อ แต่ว่าที่มันดีก็คือแต่ก่อนมันเป็นสนามหญ้าแล้วก็มันไม่เคยงามเลยครับ
อืม
เดี๋ยวก็หมามาคุ้ยเดี๋ยวก็หญ้าเหลือง
อ๋อ
เดี๋ยวก็แบบหอยทากอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ก็เลยก็เลยยืนดูกับคุณพ่อแล้วก็คุณพ่อก็แบบทำสระว่ายน้ำเลยดีกว่าอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยทำแต่ก็
แล้วได้ไหว้ไหม
ได้ไหว้ครับ
อ๋อไหว้นะ
ไหว้ตลอดเลยครับ ก็ตอนนี้ก็มีมีหลานด้วยฮะมีลูกของน้อง
อืม
อืม
สาวก็มาเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
อื
อืม
แล้วก็แล้วก็ถ้าจะอะไรพิเศษก็มันจะเป็นรูปตัว
มดีออก
บี ครับคุณพ่อชื่อบุญประสมฮะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ก็เป็นบีเออ
ใช่ก็ได้ free form ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา
แต่ทุกอย่างเนี่ยคือ
เก็บต้นไม้ไว้หมดเลย
ตั้งแต่เก่าหมดเลยทุกอย่างไม่
เก่าต้นใหญ่ ๆ หลัก ๆ ก็จะเป็นต้นไม้เก่าครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างต้นตรงกลางเนี่ยเราก็จงใจที่จะอ้อม อ้อม
อ้อมเขา
อืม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 
อ้อมเขาเพราะว่าก็เป็นละมุดสีดาซึ่งหายากเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะ
อ๋
อืม
ก็ก็เป็นต้นไม้โบราณอันหนึ่ง
อ
แสดงว่าคุณเก็บ
ใช่
เออ
ต้นไม้ไว้หมดเลย
ใช่ครับใช่แล้วก็มีซื้อมาปลูกเพิ่มบ้างเหมือนกันฮะ
ของทุกบ้านเอ้ย
อันนั้นเป็นหอระฆังเหรอฮะ หรือเป็นอะไร
อันนั้นเป็นเป็นเหมือนอนุสรณ์อันหนึ่งที่น้องสาวคนเล็กผมเนี่ย ตอนตอนเด็กๆเขาไม่มีที่เล่น ก็เลยสร้างบ้านบนต้นไม้เขาก็จะชอบไป
อืม
อ๋อเอ็นดู
นอนไปอยู่ไปอะไรของเขาครับปีนขึ้นปีนลงอะไรอย่างเงี้
อ่า
นี่ดูดิ
ยครับ
นะ
อุตส่าห์มาเก็บนางไว้เนาะ
ไม่แต่ดูลักษณะบ้านแบบนี้ต้องเก็บของเก่า
ดีอ่ะ ใช่
ใช่เพราะว่าคนคนอยู่หลาย
ไว้เยอะ
generation มากนะครับ
อ่า
อืมอืม
คือก่อนหน้านี้ก็มีคุณย่า คุณย่าเสร็จก็มีคุณพ่อ
อืม
แล้วพอคุณพ่อย้ายออกไปผมก็ชวนคุณแม่เข้ามาอยู่คุณแม่ก็
อืม อืม
อืม
มีสมบัติเก่าของคุณตา
อ๋
ก็เอามาไว้นี่อีก
อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นนายพลเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเข้ามาอีกอะไร
อ หลายสิ่ง
อืมอืม
เงี้ย ก็
อืม
อืม
มารวมๆกันเราก็เลยต้องพยายามให้ทุกๆอย่าง
เก็บไว้หมด
เก็บอ๋อ
เนี่ยอยู่กันได้อย่างไม่
ลงตัว
ไม่เขินเกินไป
แต่ คุณนี่ถือเป็นคนที่อนุรักษ์บ้านที่คุณพ่อทายาทเอ่อเป็นทายาทที่ดีอ่ะ
อืม
ไม่เหมือนบางคน
เออ
เขาทำไมฮะ
ทำไงฮะ
ได้มาปุ๊บจะทุบทิ้งไล่
โอ้โห
อืม
ย่าออกจากบ้าน
หน้าตา
เออแก
จะ
หน้าตาจะเป็นแบบนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้
ควรจะฟัง ไม่แกควรจะฟังนะจริงๆโอ้ย
คุณฟังไว้
พูดจนคนเขาเชื่อหมดแล้วเนี่ย
มันเรื่องจริงสิ่งที่คุณทำมันเป็นเรื่องจริง
เออเข้าใจคำว่าอากะ
จริงๆ
โรคจิต
อากะ
ไป
เฮ้ยเข้าบ้านเถอะ
ขอเข้าบ้าน
เอาไปไป
เชิญ
หน่อย
ไปไป
เข้าบ้านครับข้างนอกร้อนนะฮะครับ
เชิญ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 
ฟังกันดู
เชิญครับ
ในห้องนี้เป็นห้องรับแขกใช่ไหม
อ่าเข้ามาในบ้าน
ห้อง
คะ
อืม
รับแขกห้องทานข้าวครับเพื่อนๆมาก็มา
เออทุกอย่างเลย
อยู่ตรงนี้ก่อนเนาะ
นั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเห็นก็จะมีเฟอร์นิเจอร์จากหลากหลาย generation ครับ
อืม
นะฮะ
อืม
เสาเสานี่
ก็
เขามี story เนาะ
แบบมาแต่โบราณเลยนะ
เสาเดิมเลยครับ
นี่
เสาโบราณ
มาจาก
ใช่
เป็นบ้านเก่าจาก
โบราณ
โบราณ
อยุธยาที่คุณได้มาอย่างนี้นะ
ใช่ครับ ผมเข้าใจว่ายกมาทั้งเรือนเลยนะครับ
อืม
อ๋อเห
ฮะ
อ๋อเหรอฮะ
รอ
ใช่ฮะคือไม้เนี่ยแต่ละอันเนี่ยคือเขาไม่ใช้ตะปูเลยเขาใช้การขัดเอาอย่างเดียว
อ่า
อืม
คุณวินอย่างนั้นขออนุญาตถามเลยดีกว่าว่าบ้านคุณวินเนี่ยทำธุรกิจอะไรอ่ะ
ครับ
อืม
อยากรู้เลยอ่ะ
อ๋อครับก็จริงๆเราดูแลเอ่อปั๊มน้ำมันครับ
อืม อืม
แล้วก็จริงๆก็ธุรกิจอะไรก็ตามที่มีการบรรจุเก็บน้ำมัน เราจะเชี่ยวชาญเรื่องการดูแลครับฮะ
แล้วคุณเองเข้าออฟฟิศบ้างไหม
เข้าตลอดเลยครับ
คือคุณก็ทำงานประจำ
ใช่ฮะคือ
แล้วคุณทำทำตำแหน่งอะไร
ตอนนี้ก็เป็นเป็น เอ็ม ดี ครับเป็น
เอ็มด
เป็นเอ็มดี
กรรมการบริหารใช่ฮะคือ
ีโย
อืม
คุณพ่อพยายามจะถ่ายงานให้ผมทั้งหมดแล้วแหละเพราะว่าแกก็รู้สึกว่าเอออายุแกก็มากแล้วแล้วแกก็อยากจะไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างแล้ว
อ่า
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมก็ผมก็รู้สึกว่าเออผมก็ถึงเวลาแล้วเหมือนกันเพราะผมก็ เตร่มานานแล้วเหมือนกันกับการเล่นดนตรี
แล้วจะแยกแยกเวลาได้คุณเล่นดนตรีด้วยคุณจะมาเป็น เอ็ม ดี อย่างนี้มัน
คือพอพอทำดนตรีมาสักพักหนึ่งเราก็จะรู้ว่างานดนตรีเนี่ยมันส่วนมากมันตอนกลางคืนเนาะหรือ
เอาเวลายังไง
อืมอืม
ไม่ก็เสาร์อาทิตย์
อืม
มีทัวร์ก็ไปต่างจังหวัดแค่เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเอ่อวันธรรมดาคนก็ทำงานกันทุกคนนั่นแหละอะไรเงี้ยฮะ
อืม อืมงานออฟฟิศก็ทำกลางวัน
แล้วไม่โอ้โหไม่พักผ่อนเลยเหรอ
ใช่มัน มันก็เลย work ได้พอสมควรแต่ก็เหนื่อยฮะ
ก็บริหารนะโย
เหนื่อยเหมือนกันแต่
เหรอ
บริหาร
ว่ามันเราก็จะรู้ว่าโอเคเรามีงานอะไรที่สำคัญเราก็ไปทำอันนั้นก่อน
เออ
คือ
อ่า
แฟนเหรอแฟนไม่ว่าเหรอแฟนไม่ว่า
อ่า
เดินไปก่อนไปไป
ฮะ
ยังไม่ต้องทำไม
แฟนเขาจะยืนรออยู่ตรงนี้
เดี๋ยวจะเจออะไรตรงนั้นเหรอ
จะจะเจอตรงนั้นไปไป
เชิญครับงั้นเราไปข้างบน
โอ้เชื่อ
ไป
ต่อ
ไป
ไปไป
นะฮะ
ไปไป
ไปไปอุ้ย นี่คุณวินใช่ไหมเนี่ยรูปเนี้ย
อันนี้ใครวาดให้อ่ะ
เออ
คือเป็นเป็นรูปผมในจากมุมมองของผู้หญิงคนหนึ่งฮะ
แฟนแน่นอนเลย
ผู้หญิงคนนั้นคือใครฮะ
ผู้หญิงคนนั้นคือแฟนผมคนปัจจุบันนี่แหละ
อ๋อ
เฮ้ยไม่ค่อยเห็นแบบอุ้ยคนลุกคนลุก
วาดรูปให้อ่ะโอ้
คนลุกเลยเหรอ
ไม่เออเรียกเขามาถามไหมล่ะเขาอยู่ตรงนี้
เชิญครับ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสัดี
บ
น้องน้องเฟิร์น
ครับ
อยู่
น้องเฟิร์น
ตรงนี้เลยค่ะ
น้องเฟิร์น
ฮะน้องเฟิร์นฮะ
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นนี่เป็นเป็นแฟน
ก็ก็ประกาศแล้วนะครับว่าผมว่าผมชอบผู้หญิงนะครับ
เด้อ
หลายหลายหลายคนสงสัยหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะผม
เคยมีข่าวเหรอเคยมีข่าว
เพราะไม่เคยเห็นมีแฟน
ผมชอบผู้ชายหรือเปล่าเวลาเวลาผมขึ้นเวทีนี่เขาจะเห็นผมดิดดิ้นเยอะมากเลยใช่ไหมเขาจะ
อ๋อ ลวดลายเยอะ
เราก็จะเอ๊ะพี่วินนี่แมนหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
นี่คือแฟนคบกันมานานกันยังฮะ
ก็
ปีที่สี่ค่ะ
วีสี่
อุ้ยสี่ปี
ปีที่สี่แล้ว
ใช่
แล้ว
เจอกันเพราะคุณมาเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอให้เขา
เออ
ไม่ใช่ค่ะก่อนหน้านั้นอันนั้นเพิ่ง
จริงเหรอ
เจอ
อันนั้นปีที่แล้วค่ะ
เจอกันได้ยังไงฮะ
เจอกัน
พี่วินเล่า
ในงานคอนเสิร์ตงานหนึ่งครับฮะน้องเขามาดูแล้วเขาก็มา
อืม
มาขอถ่ายรูปด้วยเขาเป็นแฟนเพลง
เออ เออ
แล้วผมก็ผมก็เลยฉวยโอกาส
พอคุณเห็นปุ๊บ
จาก
นั้น
อ๋
แฟนคลับ
ผมก็เออ
อ
จากแฟนเพลง
น่ารักเนอะอะไรเงี้ย
คือเห็นแล้วโดนเลยโดนใจเราเลย
โดนฮะผมก็ผมก็
ใจ
อืม
กระซิบกับคนดูแลผมว่าคนนี้น่ารักนะ
เอาแล้วไงดี
เขา
อ่า
จากแฟนคลับมาเป็นแฟนคลับ
ก็ก็ไม่เชิงขอเบอร์แล้วเราก็เลย
ไม่ได้ขอเลย
เดี๋ยวนี้มันมีอินสตาแกรม
อ่าฮะ
โซเชียลต่างๆเขาก็
เออเออเออ
คือเฟิร์นเฟิร์นถ่ายแล้วเฟิร์นก็ไปลงอินสตาแกรมตัวเองแล้วก็แท็กเขาไปปกติแล้วก็มัน
ถ่ายรูปถ่ายรูปคู่กันไว้
เออ
มันก็มาขึ้นว่าเขามา follow เรา
อ่าแล้วน้องเฟิร์นมาวาดรูปนี้ได้ยังไง
เออ
ก็อันนี้วาดให้ตั้งแต่วันเกิดปีแรกอะค่ะ เห็นแบบว่าตอนแรกห้องนอนอะตรงหัวเตียงเขาจะมีกรอบว่างแล้วเราก็เห็นแบบเออมันไม่มีรูปเนาะอะไรเงี้ยก็เลยแบบคิดว่าวาดให้ดีกว่าห้อง
อืม
นาน
ทำเป็นเดือนนะ
ใช้เวลาเป็นอ๋อ
อ๋อเป็นเดือน
ขอเข้าไปดูห้องหน่อยที่บอกตอนแรกจะไปติดที่ห้อง
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ขอเข้าไปดูหน่อย
ใช่ครับ
นะฮะ นี่นี่เป็นรายการแรกเลยนะครับที่เข้าห้องนอนผมเนี่ย
อ๋อนี่คุณเป็นคนชอบ เอ้ยอันนี้อันนี้คุณเป็นคนชอบชอบอ่านหนังสือการ์ตูนเหมือนกันนะ
ผมบ้าการ์ตูนที่สุดเลยครับนี่
ใช่เห็นมีตั้งแต่ข้างล่าง
มากนะเนี่ย
นี่คือปวกกินไปประมาณ อีกเท่าตัวของที่มีอยู่เนี่ย
ข้างล่างเห็นมีอีกตู้เบอร์เริ่ม
ใช่สิเพราะว่านอกบ้านไม้ด้วยอ่ะ
เอาฮะ การ์ตูนญี่ปุ่นนะอ่ะ
เออ
บ้านเก่าอ่ะ
โอเคครับเชิญครับ
ทุนญี่ปุ่น
นี่ห้องนอนเพิ่งเปิดครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยครับ
เป็นเกียรติกับรายการมาก
เออเป็นเกียรติกับรายการจริง
ตีท้ายครัวนี่คือเปิดซิงผมจริงๆ
โอ้
อ่า
ทั้งแฟนก็เปิดครั้งแรก ทั้งบ้านทั้งห้อง
ครั้งแรกด้วยฮะ
อ่ะเดี๋ยวขอนั่งคุยกันสักหน่อยนึง
นั่งครับ
ความรักดีกว่าในในมาแล้วพี่หนุ่มเขาชอบเรื่องอย่างเงี้ย
ดีกว่ารักความรัก อ่ะเชิญคุณกรรชัย
ชอบฟัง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 
ไม่นี่เดี๋ยวเราเราถามเขาก่อนว่าคุณรู้ตัวเปล่าว่า
จะจะตอบอะไรก็ระวังนิดหนึ่ง
นี่หน้าตาเหมือนดาราชื่ออะไรฮะนี่
แต่หน้าเขาเหมือนเป็นดาราได้
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่รู้แต่เนี่ยเหมือนไมเคิลหว่อง
แล้วผู้หญิงอ่ะ
อันนี้เหมือนเหมือนซูชิ
ไม่แต่ว่าเขา
เออเหมือนเหมือนออกแนวซูชิ
ซูชิ
ใช่แต่ว่าผิวเขาอะไรอย่างเงี้ยไทยไทยดีเนาะ
ซูชิ
เออ
ใช่
เออ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมไม่เป็น
เขา
เก๋
ดารา
สวย
เลยอ่ะ
เออ
นะ
หน้าเก๋เลยอ่ะ
ทำไมไม่เป็นดารา
รอคนติดต่ออยู่นะเนี่ย
ยังไม่มีโอกาสขนาดนั้นนะหนูว่าถึงแค่โฆษณา เอ็มวีอะไรเงี้ย
ถ้ามีเล่นไหม
เล่นค่ะ
อะไรเพลง
อ่
เราว่าหน้า
ใจ
า
เขาเก๋เขาเป็นผู้หญิงเก๋
เหมาะเป็นนางแบบอ่ะเขาเก๋ๆ
ทำอะไรก็ได้เลยค่ะ
เออ
เออ
อืมอืมอืม
ใช่เขาเป็นเก๋
ก็คือความรักของคุณก็เกิดขึ้นคุณก็ปลื้ม Sqweez Animal อยู่แล้ว
มากตั้งแต่ตอนเด็กๆประมาณปประถม
ประถม
ก็ฟังฟังวิทยุแล้วได้ยินเพลงแบบ
ๆวินถึงก็กุมกมับ
ไม่ ไม่มีความหมายอะไรเงี้ยแบบชอบแต่เราไม่รู้ว่าเพลงใครแล้วมารู้ตอนโตแล้วว่าอ้าวเพลงของ
ประถมอ่ะ
Squeeze ชอบ Squeeze อยู่แล้ว
แล้ววันที่คุณไปหาเขาที่หลังเวทีอ่ะ
อ๋อหนูจะไปขอตอนแรกจะไปขอพี่สิงห์ถ่ายรูปเนาะ
เอาเหรอ
อ๋อไม่ได้ขอ
อ้าว
ไม่ตอนแรกอยากตอนแรกอะชอบพี่สิงห์แต่พอเจอรู้สึกว่าพี่วินรู้สึกว่าเราสามารถเข้าถึงพี่วินได้มากกว่าหมายถึงเขาดูเป็นคนที่ แบบว่าเข้าถึงง่ายดู friendly ดูแบบรู้สึกถูกชะตา
อ๋
นะตั้งแต่วันนั้นที่ไปดูอะไรเงี้ยก็
อืม แต่
อ
แบบว่า
คุณสิงห์จะดูนิ่งๆเงียบๆหนีฮะ
อืมอืมอืม
ใช่เขาดูขี้อาย
คือโรคส่วนตัวสูง
อ๋อ
อืม
ตอนที่คุณเอ่อแฮชแท็กไปหาเขาหรือคุณเอ่อ
ค่ะ
ส่ง
ส่งไปหาเขาเนี่ยเขาตอบอะไรกลับมาบ้าง
อืม
คือเฟิร์นล็อกอินสตาแกรมไว้แล้ว
เอาบล็อกเอาไว้
อ๋อก็เลยรู้ว่า
ใช
private
่
ใครขอเข
เอาไว้
ใช่
อ
ใช่
ผมนี่ไม่เคย
พอรับปุ๊บก็
follow ใครกลับเลยนะฮะจริงๆ
อ๋อเหรอฮะ
โอ้โห
อ่าพอพอรับแล้วก็มาเมน
เป็นเนี่ย เออ
เห็นเขาบอกเป็นความรักที่คุณคุณนิยามว่าเป็นความรักไฮเทค เป็นยังไงความรักไฮเทค
ไฮเทค
เออ
ก็
อ่ะคุณหนุ่มฟัง
เออ
ก็คือถ้า
ไว้ความรัก
ฟัง
ถ้า
ไฮเทคเขา
อยู่ฟังอยู่
ถ้าย้อนกลับไปก่อนที่มันจะมีพวกโซเชียลมีเดียต่างๆมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้เลยอะครับ
เป็นยังไง
เนาะ
ใช่ฮะผมจะไปเอา contact เข้ามาจากไหนผมจะเอาเบอร์โทรศัพท์เขาจากไหนถ้าผมไม่กล้าขอใช
จะติดต่อเขาได้ยังไง
ไม่เอาแล้วทำไม
่
เออ
ไม่ให้อะไรนะคะพี่อาไปขออะวันนั้นน่ะ
ผมก็ไม่กล้าขนาดนั้นผมก็เขินพี
ต้องขอ
อาร์ ผมเป็นเหมือนกัน
ไม่ได้เขินไม่ได้อย่างนี้ต้องขอ
สมัยนี้มันเข้าถึงไง
ก็เลยเจอเขาใน Instagram ก่อนก็คุยกันใน Instagram เนี่ยนะครับคอมเมนต์รูปกันไปเรื่อยๆ
โ
เออ
อ๋อเริ่มจากการคอม
เออ
ถ
เมนต์รูป
แล้วก็ในที่สุดผมก็ผมก็เจอไลน์เขาอะ
ไปเจอได้ยังไง
โดยที่เขาก็ไม่โดยที่ไม่ได้ขอด้วยฮะ
เฮ้ย จริงเหรอ
ไปเจอยังไง
ผมก็ผมก็แค่ลองใส่ชื่อเขาในไลน์ดูดิว่ามีเปล่า
ชื่ออินสตาแกรมกับชื่อไลน์ชื่อเดียวกันตอนนั้น
อ๋อ
ก็กลายมาเป็นแฟนกันเถอะ
คุณนี่ก็ไม่ธรรมดา
เออ อันนี้ไม่ควร
คือลองทุกอย่าง
คุณก็ไม่ธรรมดานะ
ตายแล้ว
ก็ถ้าล็อกเป้าแล้วมันก็ต้องเอาให้ถึงที่สุดนะ
เออเออเออ
เห็นไหมล็อกเป้า
ครับจริงๆแล้ว
เนอะเพราะมันมันคุยกันมาถึงขั้นหนึ่ง
เห็นไหมล่ะ
แต่ถ้าสมมติเดี๋ยวนี้มันมีแบบ
แล้วไง
direct message message มันจะง่ายกว่าเมื่อก่อน
ตอนนั้นมันไม่มีครับ
ตอนนั้นมันยังไม่มีเข้าใจ
ตอนนั้นมันไม่มี
ดูมันอ่ะ
ก็บอกว่าเคยงอนคุณวินด้วย
เหรอ
ติดเกม
ก็พูดไปเลย
จริงเหรอ
พูดไปเลยเขาบอกให้พูดไปเลยพูดเลย
นี่ไง
พูดเลยฮะ
ติดเกมไม่แต่ว่าเขาไม่ได้ติดมากแบบเล่นตลอดขนาดนั้นแต่พอเขาเล่นทีอย่างเงี้ยอะไรไปรบกวนนิดเดียวก็ไม่
ติดเกม
ก็ไม่ได้ละ
ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะนี่เขาแบบจะไม่นั่นเลยใช่ไหมแบบ
ไม่ได้เลยแล้วพูดเวลาเขาเล่นเกมอย่างเงี้ยพอพูดด้วยเขาจะเงียบไปประมาณห้าวิบวกบวกแล้วเขาก็ค่อยตอบ
คุณเล่นเกมอะไร คุณเล่นเกมอะไร
เล่นเกมในโทรศัพท์มือถือฮะ
แล้วคุณต้องส่งไอ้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 นั่นไปหาคนอื่นขึ้นด้วยไหมขอเพชรขอ
เออคือ
เป็นออนไลน์
เพชรเลย
เป็นเกมออนไลน์คือเราในวงในวง
ใช่
Squeeze เนี่ยเราก็จะเล่นเกมกันแบบว่านัดมาเจอ
เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
กันพอนัดเล่นปุ๊บเนี่ยมันเลิกไม่ได้ฮะมันต้องต่อให้จบ
แล้ว
เกมนึงก็ประมาณครึ่งเกือบครึ่งชั่วโมง
แล้วคุณแน่ใจเหรอ
ผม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 ชอบเล่นเกมครับผมชอบเล่นเกม
ถ้าความรักของคุณเปรียบเป็นเหมือนเพลงเพลงหนึ่งของ Sqweez Animal
ครับ
มันคือเพลงอะไร
เอ่อผมคิดว่าชื่อเพลงว่าคำบางคำฮะ
คำบางคำ
นะฮะ
ทำไมฮะ
คือคือเพลงนี้เนี่ยเนื้อหาก็จะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับตัวผมเลยแหละนิสัยอย่างที่ผมเป็นเนี่ยแหละคือมักจะพูดอะไรไปโดยที่ไม่ทันได้คิดอะไรเงี้ยฮะแล้วก็บางทีก็ทำให้เราลืมไปว่าเราเนี่ยรักเขานะอะไรเงี้ย
โอ
อืม้
อืมก็เลยแบบว่า
คำอธิบาย
ก็เลยอยากจะให้
คำอธิบาย
ยกโทษให้ฉันหน่อยได้ไหมในบางทีที่ฉันเผลอพูดแรงๆไปอะไรเงี้ยฮะเล่นให้
อ่า
ใช่ป่ะใช่ไหมคิดว่าเป็นเพลงนี้ป่ะสำหรับ
ฟังเล่นให้
ใช่
ตัวคุณ
ใช่นะ
ก็คิดเพลงนี้เหมือนกัน
คุณคุณร้องเพลงก็ได้ไหม
ได้ค่ะได้
อ่ะไหนลองลอง
ช่วยช่วยร้องหน่อยได้ไหม
อะไรไงเดีย
เอา
คงจะมีบางคำที่ฉันเพิ่งบอกเธอไป แล้วเธอโกรธฉัน คงต้องมีบางวันที่รักเรา ถูกลืมไป ช่วยยกโทษให้ฉันที
โอ้โห เขาดูเป็นคนโรแมนติกเนาะ
มาก
ขนลุกเลยอ่ะ
มาก
เออ
อ่ะแต่วันนี้มาถึงห้องนอนเขาแล้วคุณอา
ครับผมต้องมอบสิ่งนี้ครับชุดเครื่องนอนโตโต
ครับ
ต่อต่
อ๋
้
อ
นี
อขอบ่คุณมากๆเลย
อ่ะโอเค
อ่
ครับ
นะอ่ะวางไว้นี่วางไว้นี่วางไว้นี่
า วางไว้นี่วางไว้นี่
ขอโทษครับ
วางไว้นี่เลยครับโอเคครับรับของ
ครับเดี๋ยวช่วงนี้ขอบคุณน้องเฟิร์นก่อน
จ้ะ
ขอบคุณนะคะน้องเฟิร์น
ขอบคุณนะคะ
คุณแม่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
น้องเฟิร์นครับ
มากครับน้องเฟิร์นครับ
ค่ะ
เชื่อว่าเร็วๆนี้น่าจะเห็นน้องเฟิร์นในจอทีวีมากขึ้น
เอ
เออ
นะฮะ
อ
ถูก
ชอบฝากด้วยนะครับ
เป็นนางแบบเป็นนางแบบด้วย
อ่านะก็เผื่อจะได้มาโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง
ช่วงหน้าเดี๋ยวไปทำกับข้าวกันฮะวันนี้เมนูของคุณคือ
ใช่
สตูหางวัวครับ
สตูหางวัว
ตูหางวัว
กิน
อยาก
ครับ
วัว
กินแล้วว่าฉันกิน
ชอบไหมฮะทานเนื้อกันได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้
ผมไม่ทำไม่ทานเนื้อ
เหรอฮะ
ต้องไม่ต้องกิน
เออ
ไอ้พวกเนี้ย
มีอย่างอื่นด้วยเดี๋ยวเขามีอย่างอื่นด้วย
เดี๋ยวไปซื้อให้ครับ
มีอย่างอื่นนะ
หน้าปากซอยมีข้าวขาหมูฮะ
มีไก่ทอดมีอะไรเงี้ย
เหรอ
เออ
อ่ะจะกลับมากับตีท้าย
เอาแต่มีไก่ทอดก็ได้
เขาเตรียมมาให้หลายอย่าง
ครัวฮะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณบุรินทร์
สวัสดีครับนำไก่มาเสิร์ฟถึงที่เลยครับ
คุณไก่เลยพี่มาส่งไก่อะพี่
ทำไมอยู่ดีๆมาส่งไก่อ่ะไม่นอกจากจะชอบสตูนี้แล้วจะบอกว่าชอบกินไก่กินไก่นี่เขาบอกว่าหมาร้องไห้นะ
มาส่งไก่ให้
อุ้ย
คือไงอะ
ผมไม่กล้ากำลังจะเข้ากำลังจะเข้าปากเลยกลัวร้องไห้